กินเรียนนึง ไปรถไปรถอ่ะ
อันนี้ขนาด 1.5 คิวนะคะ มีฟาง มีกากมัน กากถั่วเหลืองนะคะ มีรำ มีปลาป่น มี กากเบียร์นะคะพี่น้อง มีต้นข้าวโพดซับนะคะ มีต้นข้าวโพดที่พัฒนาซับนะคะ มีหญ้าเนเปียนะคะ ปั่นดีดีค่ะพี่น้อง ใช้เวลาบ่ถึง10นาทีนะคะ มุ่นเอเล่นะคะ เขาจะเฮ็ดเครื่องผสมที่มาเป็นอาหารลดต้นทุนนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งจองได้นะคะ 0973356688 ค่ะ โดยทีมงานเอดีฟาร์มนะคะ ช่างหม่องยโสธรค่ะพี่น้อง ปั่นดีค่ะพี่น้อง อันนี้ต่อพ่วงคอมโยรถไถนานะคะ ตัวที่เราสาธิตให้ดูนี่เป็นรถไถนา 39 แรงม้านะคะ 39 หรือ 37 คือรถไถเฮา
39
39 นะคะ 39 ตัวถังออกแบบโครงสร้างเหล็กหนาพิเศษอย่างดีนะคะ ขนาด 1.5 คิวนะคะ ค่ะ ช่างหม่องกำกับการแสดงเองนะคะ
ไปแล้วป่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้อง ลำเลียงออกแล้วค่ะเมื่อกี้นี่หาหมองใจบ่ได้ค่ะพี่น้อง นี่เครื่องผสมอาหารTMR ขนาด 1.5 คิวนะคะ พี่น้องเอ้ยบางที่งานจังหมองใส่ผ้า
มาเมื่อยใจเบื่อสิคิดฮอดเหตุใดแต่กอดเสาเทียง แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา โอ้ ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซา อยู่หลุดไปคือเบ้าที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเงินใส่เสียง มาเด้ออัน เอ้ย